จังหวัดหนองคาย สถานการณ์โควิดน่าห่วง เปิดให้สรงน้ำหลวงพ่อพระใสวันสุดท้าย สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า น่าเป็นห่วง วัดโพธิ์ชัยเปิดให้ประชาชนสรงน้ำหลวงพ่อพระใส พระคู่บ้านคู่เมืองหนองคายเป็นวันสุดท้าย ก่อนจะอัญเชิญขึ้นประดิษฐาน ภายในพระอุโบสถในวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมงดกิจกรรมเกี่ยวกับประเพณีสงกรานต์ทุกอย่าง บรรยากาศตั้งแต่เช้าและตลอดทั้งวันของวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีประชาชนได้เดินทางมาสรงองค์หลวงพ่อพระใสเพื่อความเป็นสิริมงคลในวันปีใหม่ไทย ที่บริเวณพระพลาหลวงพ่อพระใส วัดโพธิ์ชัยพระอารามหลวง ในเขตเทศบาลเมืองหนองคายกันเป็นจำนวนมาก ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวด ทั้งการตรวจวัดอุณหภูมิ สวมหน้ากากอนามัยทุกคน บริการเจลล้างมือ มีการจัดช่องทางการเข้าออก และจัดระเบียบการเข้าสรงน้ำองค์หลวงพ่อพระใส ไม่ให้เบียดเสียดกัน ซึ่งประชาชนที่มาสรงน้ำหลวงพ่อพระใสและทำบุญภายในวัดโพธิ์ชัยพระอารามหลวง ส่วนใหญ่เดินทางกันมาเป็นครอบครัวและกลุ่มญาติพี่น้อง วันนี้เป็นวันที่สองที่เปิดโอกาสให้ประชาชนได้สรงน้ำหลวงพ่อพระใสอย่างใกล้ชิด หลังจากที่เมื่อวานนี้วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้จัดให้มีพิธีอัญเชิญหลวงพ่อพระใสลงจากพระอุโบสถ แล้วนำมาประดิษฐานในศาลาพระพลาหลวงพ่อพระใส เพื่อให้ประชาชนได้สรงน้ำ โดยหนึ่งปีจะมีครั้งเดียว อัญเชิญหลวงพ่อพระใสลงจากพระอุโบสถ ซึ่งปกติจะเปิดให้สรงน้ำองค์หลวงพ่อพระใสอย่างใกล้ชิด ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนของทุกปี ก่อนจะจัดให้มีพิธีอัญเชิญขึ้นสู่พระอุโบสถ ในช่วงเช้าของวันที่ สิบแปด เมษายน ถือเป็นการปิดงานมหาสงกรานต์อีสานหนองคายอย่างสมบูรณ์ แต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยังน่าเป็นห่วง ภาพรวมทั่วประเทศและในจังหวัดหนองคาย ยังมีผู้ติดเชื้อยืนยันเพิ่มมากขึ้นต่อเนื่อง ทางวัดโพธิ์ชัยพระอารามหลวง จึงได้มีการปรับเปลี่ยนกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดในขณะนี้ จึงได้เลื่อนวันอัญเชิญหลวงพ่อพระใสขึ้นประดิษฐานภายในพระอุโบสถเช่นเดิม จากเดิมกำหนดไว้ในเช้าของวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเช้าของวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกทั้งจะมีการงดกิจกรรมเกี่ยวกับประเพณีสงกรานต์ทุกอย่าง ในวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช่นกัน ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน